ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ น้ำท่วมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มาจากเขตพื้นที่ไหนนะฮะเป็นอีซูเฮ้ย เป็น โตโยต้าไมตี้เอ็กโอ้โหน้ำยังยศอยู่ ปอกปอกปอก อือท่วมดนอยู่ได้เนี่ย คันนี้ดู น้ำท่วมครับ โป่งหลังด้วยนะเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นปีสามแปด ไมตี้เอ็กใคร <coughs> ที่ นะฮะย้ายรถไม่ทันครับ น้ำท่วมเลยครับ ท่วมนานเลย เนี่ย ได้กระทะผ่าด้วยครับตัวนี้ทั้งซ้ายขวาเลยขอสิบสี่ นะฮะยางบรรทุกเขาจะชอบใช้อย่างนี้นะครับกระทะเล็กๆแต่ยางใหญ่ๆนะฮะ ท่วม ไม่ใช่ว่าท่วมต่ำๆนะนี่ นู่นท่วมมิดเลยนะผมว่านี่ น่าจะท่วมประมาณนี้แล้วนี่ นี่ครับ หอจกกรีน โอ้กระทะอะไรนี่ น้ำท่วมครับ เออ ลากสามขายัง <coughs> ใช่คนจับอยู่
นั่งมันนั่งไปนั่นซื้อ นั่งไปนั่นซื้อ ตัวนี้ไม่ค่อยมุนไปเลยไหมคือยังบาไหมมันมันอันนั้นไหม ตัวนี้ไหม ไม่ค่อยจริง มันว่าไปน้ำกันไหม มันเลยสะบัดมันมาเลี้ยวน้ำกันไหมมันไม่ค่อยจริงมันเลยขัดกัน
รู้เลี้ยว
มัน ผิดสนิมมันขึ้นเลยก็เลยหยดน้ำมันใส่ ดึงว่างกันนะฮะป้าไทยรถป้า
เอ๊ะขอเอาน้ำออกหน่อยพ่อ นั่น ยังคาอยู่ เสียหายหมดเลย คันนี้ เป็นกระจกเล็กนะครับตัวนี้ ถ้าปีสามเก้าจะเป็นกระจกใหญ่
ฮะ
ก็โทรศัพท์ผู้ใดนะ นี่ครับการน้ำไม่
รู้แล้วตัดแต่ว่าน็อตน็อต มันมาจากช่องไหนนี่
ดูครับ กระทะผ่าก็สนิมกินนานเลย
มาแต่ยุ่งแต่แก่
แช่ประมาณเดือน รถมาใส่
มาดงลิง
บ้านรถมันจอดไว้ใส่
เห็นลานสร้างอยู่มันก็
น่าจะเป็น ใกล้ๆบ้านใหม่ไทยมั้งมันท่วม
แมน
ว่าหันมันบ่
แมนพี่กันน้ำล่ะพี่
พี่พี่พี่อย่างเทิงพี่
นั่นดีวะ
เออ
ไอ้ห้อยน้ำมันออกจากนี่จะซื้อนี่กันน้ำนี่
แต่
แม่นดอกนี่กันน้ำนี่นี่
เรื่องหอยในเลยโอ้เบาะอย่างเท่เลยนี่ไหม
รวมประมาณสองเทียดีบ่ดิน
โค้งเบาะได้อยู่เลยนี่ เบาะแต่งไหม
บ่แตงบ่แตงบ่แตงเฮ้ยบ่แตงครับ
โอ้คอนโซลยังเดิมๆอยู่เลย ให้เปิดตรงนี้ได้ไหม
โอ้
นี่อันนี้เอียงเนี่ยน้อย
ยเบาะไหมตรงเบาะ
เห็นไหม อันน้อยๆเอียงเนี่ยเออนั่นแหละ โอ้รุ่นนี้มีนแกะ
ใส่แก้วเอาใส่วางแก้ววางแก้ว
วางแก้วด้วยว่ะ
อืม
โตโยต้า อ๋อคือ
มันต้องมีหูตัวนี้ดึงมาอย่างนี้
มันหัก
นะ
หืม
เออเบาะไหม
ค่าเกียร์ดิ
เบาะไหมครับเลยเบาะแล้ว
ไม่เปื้อนครับเปื้อนเนี่ย
เบาะไหมโอเค
มันสิพัง เอาเปิดบนเครื่องกันนะนาย คันนี้ไม่มีเอกสารนะครับ ไม่มีเอกสารชุดโอน เล่มหายไปไหนไม่รู้แต่คัสซียังดีๆอยู่เลยนี่ เปิดบนเครื่องกันนะนาย โอ้ ฮะ เปิดข้ามมานะ เปิดข้ามมานะนายเบิ้งเครื่องนะ ความเสียหาย รถหนีน้ำไม่ทัน เครื่องเยิ้มๆนี่ <laughs> สะอาดเลยนะครับ น้ำเข้าแน่นอนนะครับตัวนี้ คอมแอร์ไม่มี ถังนี่พักน้ำไม่มี หม้อลม เหม็นขี้โคลนเลย พวงมาลัยธรรมดาตัวนี้ พวงมาลัยก็ยังน่าจะใช้ได้อยู่ครับ ท่อฮันเดอร์บอกเขาเรียก
เพราะว่า
เปิดประมาณไหน ใช้เครื่องมันมันมัน ประมาณไหน
น้ำ
เครื่องรวมอยู่ด้วยนี่ลักษณะนี้ก็ได้ น่าจะรถห้างแล้วจอดไว้หนีน้ำไม่ทัน
น้ำข้างล่างอันนี้อยู่ อยู่ใต้เครื่องใต้เครื่องไงใต้เครื่อง
ยัง แสดงว่าน้ำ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 มันกับเครื่องมันบมันผสมกันได้ยังไม่ได้สตาร์ทเอาเปิดมันด้วย
อันนี้อยู่ในเครื่องอันนี้ข้างข้างบน
อืมเป็นขี้ตมแล้ว
เป็นน้ำข้นแล้ว
อืมใช่ปะ อืม อืม
เป็นน้ำข้น
อันนี้เขาก็น่าจะมาซ่อมมั้งนี่ เขา
เขาเอามาซ่อมซ่อมแล้ว
เขาจะมาซ่อมปะ
งานซ่อมแล้วมันเบิดหลายมันเบิดหลายแล้วอู้ตัดสินใจขายรถทุน
โอ้ โอ้ยังจะซ่อมอยู่เลย
ซ่อมจะปั่นรถใหม่เบิดคันน่ะ
ห้างวันนี้ยังจะซ่อมอยู่
จ้างแนะนำให้ขายรถ
<laughs> ช่างบอกว่าปวดหัว
ซ่อมมันคันซ่อมมันเฮ็ดรถเบิดคันไหม
อืมมาเดี๋ยวมาดูตัว เจ โอ ตัวนี้ครับที่ตัดรถโรงเรียนจมน้ำเหมือนกันอันนี้ นะฮะ จมน้ำเหมือนกัน เจ โอ ห้า ซี นี่ครับตัดแล้วครับคันหนึ่งเหลือสองคันที่เอามาจากขอนแก่นนะฮะนี่คันนี้ก็กำลังตัดอยู่สีเหลืองเป็นรถห้างนะฮะ นี่ จมน้ำ ดูเครื่องจมน้ำครับ แดงเลยครับเป็น เจ โอ ห้า ซี นะตัวนี้นะครับ นะฮะ ร้อยสี่ห้าแรง ไม่รู้ว่าเครื่องมันหมุนไหม แต่ตัวนี้เป็นน้ำเป็นเป็นสีอันนั้นเลยนะครับนี่ เป็นสีเทาเลยนะนี่ ทำไมมันเป็นสีเทาไม่รู้ หรือว่าเครื่องมันพังก่อนค่อยมาจอด นะฮะ เครื่องจมน้ำครับ รถจมน้ำ เกียร์นี่น่าจะเข้าแล้วมั้งเพราะว่ามันมี เครื่องเข้าได้เกียร์ก็ต้องน่าเข้าได้เพราะมันมีช่องระบาย นะฮะนี่ช่องช่องระบายตรงนี้ ช่องระบายอากาศ เดี๋ยวมาดูตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะฮะ คันที่มิตซูรถห้างแท้ เทอร์โบอินเตอร์ตัวนี้ ทะเบียนแจ้งจอดหมดนะคันนั้น นะครับทะเบียนแจ้งจอดหมดเลยคันทั้งสามคัน ก็รอให้เคลียร์ เอกสารก่อนครับค่อย มาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ คันนี้ก็ นี่ครับอินเตอร์ใหญ่ๆเลย นะฮะเครื่องนี่โอ้โหน้ำมันน่าจะขึ้นมา น้ำมันเข้าเครื่องแล้วมันดันน้ำมันเครื่องขึ้นมาข้างบนนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมแหลม นะฮะ อันนี้ก็ย้ายไม่ทันครับสามคันเลย จมน้ำ โอ้นี่ ชุดเบรกของมิซู ฮะห้างแท้เลยนี่ ใครหาอยู่ หม้อลมเล็กๆเอง เนี่ยมาคาร์ดเบรก นี่มอมีมอเตอร์ด้วยนี่ มีมอเตอร์ช่วยเบรกด้วยนี่ ของมิซูรถปีสูงๆอยู่นะ นี่พวงมาลัย power คือคันนี้เป็นปีรถปีสูงๆอยู่นะครับ นี่กองเป็นโลมิเนียมเนี่ยเอ้ยกองเป็นพลาสติก นี่กองเป็นพลาสติก นี่ถังน้ำมัน เป็นห้างแท้นะครับ ช่วงล่างก็เป็น F เป็นหกน็อตแล้วตัวนี้ ไปครับผมนะฮะใครจะขายรถก็ add ไลน์ ไอ ดี มาครับนะฮะใครอยากขาย อยากซื้อก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี มาหาผมครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะฮะกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอาท่านได้ปิดตัวนี้